สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ได้ยินเสียงย่าชิบอกว่าข่าวดีข่าวดี ข่าวดีอะไรเนาะ
นู่นนี่ของให้นู่นนี่กับพี่ชัยไปซื้อของ
เหรอ
แล้วก็พ่อต่ออยู่ข้างใน
โอ้
เดี๋ยวเช็คตามรายชื่อเลยนะคะว่าใครได้บ้างนะคะ
อ๋อ เช็คตามรายชื่อเลย
อ้าวยังไม่มาทีมช่างยังไม่มา
ว้าวรับ
อ้าวช่างพง
โอ้โห
ช่างพงมีสอง
โอ้โห
ช่างพงมีสองถุงแล้วนะ
ได้สองถุงเลย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะสองถุง
ถ่ายรูปส่ง FC คือผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
รับแทนแล้วนะคะ
ค่ะ
แม่มาต่อยใช้ยาวๆเลยนะคะทีนี้
ช่างตั้มก็ยังไม่มาบอก
ยังไม่มาค่ะ
แอนแฟมิลี่ก็ยังไม่แอนแฟมิลี่ก็ยังไม่มาบอก
FC จากที่ไหนคะนี่
โกโก้ไลท์
อ้าวโกโก้ไลท์
แต่ว่าคนนี้พี่ยูโร
จะได้สวยยาวๆจะได้สวยด้วยที
ที่มีครีมอาบน้ำด้วยใช่ไหม
ค่ะที่มีครีมอาบน้ำคือพี่ยูโร
แล้วมีใครบ้างน้องเปรี้ยว
ยูโรนะคะแล้วก็ FC
โจ้กกอกก็ยังไม่มาบอก
ยัง
เบานุ
บ่าวนุไปธุระ
แล้ว
แล้วก็มีใครบ้าง หมดแล้วพี่ชัย
นี่โกโกไลหรือเปล่า
อ๋อนี่โกโก้
โกโกไลท์ได้สอง
สีบัคคอนแล้ว
โก
โกไลท์
หลังจากที่เราอดอยาก
อันนี้ของใคร
ของใคร
ที่ปากแปรก็ยังไม่ตื่น
โอ้
โว้พี่แอนก็ยังไม่มาแอนก็ยังไม่มา
ไปลงคลิป
หมดแล้ว
จากถ่ายแล้วไปลงคลิปหมดแล้วบอก
ของใคร
แอน
อ๋อพี่แอน
แอน
ก็เหลื
ย่าเข้าไปของเต็มเลยย่าก็โอ้ยจะหอบเอามาให้ช่างเลยดีใจแทน ดีใจแทนว่า
สรุปแล้วเนาะ FC ก็คงจะเห็นช่างตากแดดนะ
จ้า
มีทั้ง
จ้า
ให้บำรุง
เจลล้างหน้า
แล้วก็บำรุงลุงผิวหน้าใช่
ย่าดีใจว่าโอ้
แต่คนที่ได้ใช้ก็คงจะเป็นเมีย
ช่างคงก็จงดำต่อไป
ไม่หรอกเขาก็ใช้อยู่
ใช้ด้วยกัน
ยอมน้ำกับเจลล้างหน้าดิ
ความจริงนะแม่มาต่อยอ่ะ ถ้าช่างพงน่ะหล่ออยู่แล้วให้แม่มาต่อยสวยดีกว่า
ถ้ามีคู่กันก็มัดจากกันเลยเที่ยว
เอานายโพธิมารับนะ ถ้าไม่รับนะจะรับเอาแล้วนะ ยังไม่พอนะนี่
แล้วพ่อฟื้นล่ะ
ช่างนะครับ
มันมีแค่นี้
สีระบุมาเนาะ
ใช่
ระบุมา วันนี้เปรี้ยวสวยสวยพี่น้องดู
อ่ะดูดิตามตาหวานสิเปรี้ยว ขอบคุณค่ะสิลูก
เปิดกระโปรงให้ติดเหลืองเลยนี่นะ
ก็ตัดออกสิคะเปรี้ยว
ขอบคุณค่ะเขาชมว่าสวยน่ะว้าย
นี่น้องแนน
สวยสวย
เดี๋ยวชมแนนก่อนน้องแนนสวยสวย
ขอบคุณค่ะ
น้องเปรี้ยวสวย
น้องเปรี้ยวน่ารักน้องเปรี้ยวเพราะว่ายังเด็กอยู่นะ
น้าแอนน้าแอนจำมั่มน่ารักน่ารัก
ไม่ใช่จำมั่ม
เดี๋ยวต้องตอบว่าอะไรนะ ไม่ใช่ของคุณค่ะต้องตอบอยู่แล้ว
น้องแอนน่ะตุ้ยนุ้ยน่ารัก เปลี่ยนจังที
แต่ว่าอันนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าเข้ามาให้แม่มาต่อยบอกด้วยนะคะว่า
ให้
รับที่ข้างใน
เอาขีดไปไว้ข้างในมันจึงเย็น
มันเย็นอันนี้มันร้อนไม่ได้
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนเนาะ
จ้าแล้วบอกให้ว่ามีรายชื่อตรงที่นี่ให้เข้าไปรับกับแอดมิน
ตามที่
เหลือในโพธิชิดปากเปบ่าวนุแอนแฟมิลี่แล้วก็
เย็บแอดชัย
พี่ชัยในโพธิ
จ้า
ก็แอนแฟมิลี่
ทีมช่าง
เราอาบน้ำแล้วเรายังไม่ได้ทาครีมนะพี่น้องเดี๋ยวเราไปทาครีมกัน
ไปทาครีมให้หน้าใสหน้าเด้ง
รีวิวเลยบอก
ใช้ได้ยาวๆเลยนะเนี่ย
กระปุกละครึ่งเดือน
อันนี้หมดหรือยังต้องถามแบบนี้ก่อน
ยัง
ของแม่มาต่อยได้
เหลือกระปุกหนึ่ง
ไม่เป็นไรบ้านนี้
คืนแล้วนะคะ
ปันกันค่ะ
ก็รับเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่มีรายชื่อเนาะที่เหลือ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะจากบริเวณหน้าบ้านลุงพลนะฮะที่นะ มีความเรียกอะไร มีความ นะกรุณานะความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีนะฮะจากช่องยูโรจำปาดงเนาะนะฮะซื้อผลิตภัณฑ์ที่พี่สกินนะฮะโอ้โหจำนวนมากเลยนะมามอบให้กับทีมช่างแล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์นั่นเองนะฮะซึ่งนะเมื่อวันก่อนถ้าใครจำได้นะฮะช่องยูโรจำปาดงนี่แหละนะฮะที่ให้พวกเรานั้นรำเนาะนะฮะรำที่กองฟางนะในสวนยางเนาะนะครับ
ยังขาดอีพวกพื้นยังไม่ได้เนาะ
โอ้ยอย่าไปว่าได้
อ๋อที่มันก็เป็นทีมช่างเหมือนกันมั้ง
ทีมช่างมันไม่เหมือนกันใครระบุใครก็แล้วแต่อย่าไปว่า
เรามากินข้าวเช้าต่ออิ่มกันหรือยังเนาะ นี่ มากินไม่ได้แซ่บมากแซ่บมาก แกงคั่วกระดูกหมูนี่
ไข่แกงคั่ว
แม่ออฟแกงมา
อ๋อเอาแม่ออฟมาทำกับข้าวมามื้อ
แมน นี่นะฮะแกงคั่วกระดูกหมูนะฮะ
ตอนเย็นก็จะแกงไก่ใส่มะฟัก
แซ่บ ฮะตอนเย็นแกงอะไรนะ
แกงไก่ใส่มะฟัก
แกงไก่ใส่ฟัก นะฮะอ้าวนะ
ตอนเช้า
รอกินนะฮะแกงไก่ใส่ฟักนะฮะป้าคำใสจะแกงเย็นนี้โอ้โห
หน่อไม้กับแกง
ก็สมทบ
แกงอะไรเนี่ย
ร่วมสมทบให้ทีมช่างได้รับประทานเนาะนะฮะ
ยังไม่ตื่นครับ
ยังอีก 2 นาทีนี่จะถึง8นะคะ
โอเคเนาะเดี๋ยวเราพา
วันนี้ เอ้ยเมื่อวานนี้ได้ขายหรือยังเสื้อผ้า
แล้วก็ได้ขาย4 ตัว
โอ้เมื่อวานได้ขาย4 ตัวก็ภายแน่
ก็เจ้าก็มาโฆษณาให้หน่อยคือ5 ตัวแล้ว200พร้อมส่ง5 ตัวขึ้นไปสลับกันก็ได้
ทางนี้ทำอะไรกันเนาะคุณแม่คุณแม่เนี่ย
คือซื้อตั้งแต่5 ตัว จะได้ราคา200
200จ้ะ
แต่ถ้าไม่ถึง5 ตัวต้องซื้อ
เอาลูก
250นะฮะ
แม่ลูกซื้อตัวเดียว200ได้ไหม100 เดียวได้ไหม
อ้าวใครจะได้
ต่อจนหัวกุดหัวขาดเลย
เหมือนกับไม่เคยขายของ
หนึ่งตัวหนึ่งตัว250รวมส่งถูกไหม
จ้า
แต่ถ้า4 ตัวปุ๊บเอ้ย5 ตัวปุ๊บ
200
ถ้าหน้า
ได้200
ถ้าหน้าร้านล่ะ ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง250รวมสุดแต่อันนี้คือเราจะเอาออกให้หมด
จะรีบเคลียร์
แม่ไม่ขายแล้วบอก
นี่ก็200หมด
อุ้ยเราต้องรีบ
โอ้200เองเหรอ
นะพี่เสือ
ป๊าด
ไปโน่นลุงจะ
กัน
ถูกมาก
ถูกมากเลย
ไปโน่นลุงจะพาจำศีลนะ
ต้องมีชุดขาว
อันนั้นก็
ชุดขาว
ได้นะคะ5 ตัวขึ้นไปใน200เลย
แม่กล้องแม่ส่องอะไรนะ
แวบแวบแวบ
ก็ส่องอย่างนี้แหละค่ะนี่ค่ะผ้าถุงก็มีนะคะใครอยากได้มาเอา
ใครสนใจก็ทักไลน์หานะฮะนี่นะฮะ
ก็แม่บอกว่าใครอยากได้มาเอาเลย
โทรหาหรือไลน์มานะฮะ096
แม่จะล
503
ใส่ด้วยนะคะแม่คำใสจะล
6341นะฮะ
ก็เหลือ
ตามเบอร์นี้เลยนะคะพบกันใหม่
ตามเบอร์นี้เลยนะฮะนะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะฮะสวัสดีครับ